เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงกบก็เป็นเพื่อนอยู่ตอนนี้ แมลงก็เยอะนะครับ จากเสียงเราก็เอ้ย อุ้ย ให้เพิ่นได้เลขเด็ดนำเจ้าแม่3ตัวตรงๆ จะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่นะครับต้นตะเคียน นะครับหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผม วันนี้มาคนเดียวครับลุยเดี่ยว แมลงเยอะมากเลยครับนี่ท่านผู้ชมเบิ่ง แมงเมานะครับท่านผู้ชม ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดนะครับร้องตอนนี้ ก็ เตรียมของไหว้นะครับอะไรมาเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่งหลายแห้ง นะครับแมลงเยอะมากเลย นะครับผมอ่ะ คือผมก็ มาจอดรถแล้วก็ตั้งกล้องเลยนะครับยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเลยนะ แต่ว่าที่ดูแล้วก็เห็นร่มนะท่านผู้ชม มีร่มด้วย อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel นะครับพ่อทองแหล่คนเดิมโอเคนะครับผม ท่านผู้ชม เมื่อกี้ตอนผมขี่รถเข้ามานะ เสียงอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนผมขี่รถเข้ามาผมได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงนะครับ เรียก แต่ว่าผมก็ได้ยินไม่ชัดหรอกเพราะมันมีเสียงรถด้วยนะครับ พอดีผมไม่ได้เปิดกล้องตั้งกล้องเข้ามานะ พอมาถึงนี่ก็เสียงก็หายไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมแม่งหลายโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าวเจ้าแม่ครับไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับ ผมเปิดไฟไว้เบิ่งท่านผู้ชม แม่งเมาเต็มเลย เดี๋ยวผมจะไว้นี่แล้วรอแม่งไว้นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับผมก็ได้เตรียม กล้วยนะครับแล้วก็ขนมข้างในเนาะ น้ำแดงน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวพามาดูทะเบียนรถก่อนนะท่านผู้ชม7612นะครับผม7612นะ โอเคครับตามนั้นครับสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม เสียงอย่างอยู่ห้อง เอาเร็วท่านผู้ชม เฮ้ย เสียงอีหยังอ่ะ เดี๋ยว คันบ่เอาไฟไปนำกะสิ มืดโพดนะครับ โอ้โหผ้าเจ็ดสี คือหลุดลงแนวนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้คือแมลงเยอะมาก มี เครื่องแป้งมีอะไรเยอะเลยนะท่านผู้ชม น่าจะมีคนมาขอโชคขอลาภนะครับ นะครับท่านผู้ชม มีน้ำแดงด้วยเนาะ น่าจะมีคนถูกรางวัลใหญ่นะท่านผู้ชมนะ มาแก้บนนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดของเจ้าแม่นะครับ มีร่มด้วย เนาะ มัดไว้เลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใครมามัดไว้เนาะ จะได้ไม่ปลิวแล้วก็ ฝน ไม่ถูกด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อิหยังอ่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมสำรวจรอบๆก่อนนะครับเผื่อมี สัตว์เลื้อยคลานนะครับ เราดู บริเวณข้างล่างนี่แหละครับคือกลัวนะผมก็กลัวอยู่นะท่านผู้ชม มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะที่ผมสำรวจก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคครับผมน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมของแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ก่อนครับผมไปครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม แมลงเยอะมากครับวันนี้เพราะว่าฝนมันตกเพิ่ง ตกหมาดๆนะครับตอนกลางวันนะครับผม แมลงเลยเยอะตอนแรกผ้าเจ็ดสีนะครับ ออกมาตรงนี้ผมก็ได้หยิบขึ้นแล้ว ครับก็อาจจะเป็นเพราะฝนเนาะท่านผู้ชมฝน อาจจะตกแห้งนะครับ ก็เลยผ้าเจ็ดสีเลยหล่นลงมา สาธุ โอเคครับเดี๋ยว จุดเทียนก่อนท่านผู้ชม คือวันนี้นะครับ จะขอเลขธูปเนาะท่านผู้ชม แล้วก็รูปแป้ง นะ ก็เตรียมน้ำอบมาแล้วนะครับแล้วก็แป้งนะท่านผู้ชม ดอกไม้ขนม มีกล้วยด้วยนะครับ1หวีนะครับวันนี้ มาให้ เจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะครับ ก็ ชื่อนี้นะครับก็ หนุ่มอาร์มนะครับฝัน เนาะท่านผู้ชม ฝันแล้วเจ้าแม่ก็ได้บอกชื่อแล้วนะครับ ชื่อเพราะมากเลยนะครับผม สาธุเจ้าแม่ชื่อ เพราะชื่อมวล ลูกหลาน ได้ยินแล้วเห็นเจ้าแม่มีชื่อม่วนปานนี้ลูกหลานก็ อยากมากราบมาไหว้เด้อเจ้าแม่ ตาฝาดป่ะ น่าจะตาฝาดนะครับ ผมปัก เทียนไว้นี่ ก็เทียนก็อยู่ห่างอยู่นะครับ ห่างจากต้นตะเคียนอยู่คุณผู้ชม เลขธูปนะครับเดี๋ยวค่อยขอเดี๋ยวผมจะวางไว้นี่ นะครับผม เดี๋ยวนับดอกไม้กัน ก็ ไม่ได้มาสักพักแล้วนะครับผม แต่มีเสียงเขียดเสียงกบก็เป็นเพื่อนอยู่ สาธุ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ผมเสียงดังนะตกใจจริงๆนะครับ มีอย่างเบื้องหลัง ก็ไม่มีใครนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมฝ่าวเลย มือสั่นเหมือนท่านผู้ชม ดอกไม้ มือสั่น ตอนแรก ไม่ร้อนนะตอนนี้เหงื่อเริ่มตกแล้วท่านผู้ชม เหงื่อเริ่มตกแล้วตอนนี้ เจ้าแม่เอ้ยอย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเลยเด้อเจ้าแม่ น้ำแดงด้วยนะวันนี้ โอ้สาธุ แมลงก็เยอะนะครับจากเสียงเราไปเฮ้ย ท่านผู้ชม เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจนะครับ เดี๋ยวเราฝากจุดธูปบอกคนก่อนท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมก็เดินรอบแล้วนะครับไม่มีอะไรนะ เฮ้ย เสียงเอียงอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผม ติด มาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมทำแนวกล้วยออก โอเคครับ วันนี้มีของไหว้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวมา ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี นะครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่นะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมผมเลยนะครับ ไปครับ อุ้ย สาธุ เดี๋ยวท่านผู้ชม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ อยู่ต่อหน้าผมแล้วครับท่านผู้ชม สาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ลูกหลาน บ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงเจ้าแม่สร้อยมณี มื้อนี้ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ด3ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดวันที่1มิถุนายน2568นี้ โปรดเจ้าแม่เมตตาสงสารบ่าวแพ็ก channel แล้วก็ FC ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากผู้เพิ่นลำบากลำบนมีปัญหาเรื่อง เงิน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีให้เพิ่นได้เลขเด็ดนำเจ้าแม่3ตัวตรงๆ จะ ตกใจครับสาธุอยู่ตรงหน้าเลย ให้เจ้าแม่ ให้เลขเข่า3ตัวตรงๆลูกหลานสิได้จุดเลขธูปแล้วก็ ลูบแป้งทาน้ำอบทาแป้งให้เจ้าแม่ ให้ได้หอมๆให้เจ้าแม่ผู้จบผู้งาม ตอนนี้ผมพูดไม่ถูกแล้วท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทวดาอารักษ์ ที่ปกปักรักษาณบริเวณแห่งนี้ โปรดเมตตาสงสารเผยให้ลูกหลานได้เลขเด็ด3ตัวตรงๆเด้อสาธุ ท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม สาธุ อุ้ยเมื่อกี้ครับ ต่อหน้าผมเลยครับ สาธุ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้เจ้าแม่นะครับ หยิบเลขธูปออกมานะ ตรงนี้ นะครับผม ไปครับ สาธุเจ้าแม่ เจ้าแม่เห็นตัวใด3ตัวเจ้าแม่หยิบออกมาโลดเด้อเจ้าแม่สาธุ ได้แล้วครับท่านผู้ชม หล่นมาหนึ่งอันนะครับเลขธูป ได้มาแล้ว เหมือนเจ้าแม่จ้องมองผมอยู่นะครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็ฝั่งข้างหลังด้วยนะท่านผู้ชม สาธุเด้อเจ้าแม่ลูกหลานสิขอจุดเลขธูปให้เจ้าแม่เผยออกมาให้เห็น3ตัวตรงให้เข่า3ตัวตรงๆเลยเด้อเจ้าแม่สาธุ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะปักไว้ตรงกล้วยนะ สาธุ โอเคครับคุณผู้ชม บอกกล่าวท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าท่านรับรู้แล้วตอนนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าเพิ่นรับรู้แล้วตอนนี้ นะ ผมเปิดไฟตอนนี้แม่งเต็มไฟผมละตอนนี้ท่านผู้ชม แมลงเยอะมากเลย น่าจะเป็นแมงเมาหน่อยนะครับ เต็มไฟเลย อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว มาลูบแป้งนะ ผมเอาอันนี้มานี่แหละ อ่ะ ฉีดออกแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้ถูก ผมคิดว่า เจ้าแม่เพิ่นจะให้ลูบหมองนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เลย นะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมจะลองลูบแป้ง ตรงนี้ดูนะครับ จะไม่ให้โดนผ้าเจ็ดสีนะท่านผู้ชมนะ สาธุเจ้าแม่ลูกหลานขอลูบแป้ง ขอฉีดน้ำหอมขอ ปะน้ำหอมปะแป้งเจ้าแม่ให้ผู้จบผู้งามให้หอมหอม สาธุ ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ครับ FC บอกว่าให้ฉีดกว้างๆนะครับ หอมมากนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นน้ำอบนะผมเอาใส่ ฟอกกี้ไว้นะ โอเคครับ ไปครับ ผมก็ถนัดขวาพอดีท่านผู้ชม ลองซ้ายนะ สาธุเด้อเจ้าแม่ หอมมากครับ เจ้าแม่หอมหอม โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เหมือนมีตัวเลขโผล่นะครับ มีตัวเลขโผล่แล้วก็ค่อนข้างจะชัดด้วย นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองลูบอีกเบิ่ง โอ้ยิ่งลูบยิ่งชัดท่านผู้ชม ขึ้นเลยมันที่นี่ ขึ้นมากเลยครับ โอเค สาธุ ใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สาธุ คุณผู้ชม ใบหน้าขึ้นต่อหน้าผมเลย สาธุ เฮ้ย ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย คุณผู้ชมตัวเลขก็ขึ้นอยู่นะ ผมตกใจเมื่อกี้ครับ หรือว่าผมตาฝาดท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าในกล้องจับได้ไหมนะครับ น่าจะบันทึกไว้ทันอยู่นะ สาธุ เผยให้เห็นอีกแล้วท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เอากล้องมาดูนะครับว่าเป็นตัวเลขอะไรนะ ท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องมาดูครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูตรงที่ ผมลูบแป้งไว้นะครับ แม่งเมาหลายท่านผู้ชมเมือง ผมลูบนะครับ เนี่ยขึ้นแบบนี้เลยท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมลูบล่องลูบอีกเบิ้งนะครับผม เดี๋ยวอ่ะอันนี้คือรูปไว้ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรูปอีกนะ ฝากด้วยท่านผู้ชม สาธุ ดูท่านผู้ชมยิ่งรูปยิ่งชัด เห็นไหมครับ อ่ะลองพิจารณาดูนะครับผม อ่ะ ยิ่งรูปยิ่งชัดเลยท่านผู้ชม อ่ะเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆเนี่ย ท่านผู้ชม ให้ดูกว้างๆนะครับ นี่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะ นี่ที่ผมรูปแป้งไว้นะครับผม ตามนั้นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวตั้งไกลๆ เฮ้ย คุณผู้ชม เสียงนี่แหละเสียงนี้เลย ใช่เลยท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูไกลๆดูนะครับ ทีนี้ไปดูใกล้ๆครับ เห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel ท่านผู้ชมมาอีกแล้ว ได้ยินไหมครับ เฮ้ย โอเคครับ เฮ้ย ผมปิดไฟตรงนี้นะเพราะว่า แมลงเยอะมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมนี่เบิ้ง จักหลายบ่หลายท่านผู้ชมเบิ้งเอา ดูนะครับ แมลงเต็มเลยซึ่งครั้งแรกเลยครับที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยว ตอนนี้รอเลขธูปนะท่านผู้ชม รอเลขธูปผมประกาศถือไฟมานำเพราะว่าถ้าถือไฟมานำแม่มันก็เลียนมานำผมนะครับ ขนกระลุกท่านผู้ชม เห็นบ่ แต่ว่าเบื้องหันเนี่ย เหมือนเสียงยังอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมย่างไปเบื้องก่อนท่านผู้ชม เฮ้ย ยังอ่ะ เดี๋ยว เหมือนเสียงยังตุ๊บตอนที่ผมจุดธูป นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชม เหมือนเสียงอะไรไม่รู้นะครับ ตุ๊บอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน อีกนั่น อีกเลี้ยว ตอนนี้รอเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ไม่มีใครไม่มีอะไรเลยนะครับ เรามาส่องตรงนี้ โอเคครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย เอา อีกแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้รอเลขธูปนะครับตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ แม่งก็มาหลายวันนี้ท่านผู้ชม ตรงที่ผมลูบแป้งไว้เดี๋ยว อ่ะอันนี้ผมลองซูมก็ดูไกลๆอยู่นะครับ ยังเห็นอยู่ไหม ยังเห็นชัดอยู่เนาะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะครับน่าจะหนูหรือเปล่า หนูหรือเปล่าครับอยู่ข้างใน แม่งกับเขาปากปะนี่ท่านผู้ชม อ่ะ เอาไม้เบิดพอดีท่านผู้ชม มาดูเลขธูปนะครับ เลขธูปนะครับที่ เจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะครับผม ตัวข้างบน ไม่แน่ใจนะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ 8ไหม887ไหมครับผม887นะครับ887หรือ287นะอันนี้เห็นท่านผู้ชมนะครับบอกว่าถ้ามี2ตัวอาจจะเป็น2นะครับ287อะไรอย่างนี้นะครับผม7กับ1ก็เป็นพี่น้องกันนะครับ881หรือ887นะครับผมตามนั้นนะครับ โอ้คุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยว เบิ่ง ไฟใหม่ แม่งนะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทาง นะครับในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 มิถุนายน 2568 นี้เท่านั้นนะครับผม โอเคครับตามนั้นครับขอให้เฮงเฮงปังปังมันหมานทุกคนครับ ตามนั้นครับผม โอเค เฮ้ย ยังอีกคุณผู้ชม เสียงอิหยัง อยู่ชุดนะครับ เจ้าแม่อึดอัดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีเชือกมัดไว้นะ ท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่กล้าเหมือนกันนะครับไม่กล้าไปแกะเหมือนกันนะครับ ก็ ปล่อยไว้จังสีก่อนท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บของก่อน เฮ้ย เอาอีกแล้ว ท่านผู้ชม ผมเอาของไปไว้รถก่อน เฮ้ย ไม่อยากละสายตาเลยท่านผู้ชม ไม่อยากละสายตาเลยเดี๋ยวเก็บสาดก่อน เฮ้ย ยังอีกวันนี้ผู้ชม เฮ้ย หวยแล้ว เสียงยังกูรู้ผมดับไฟก่อนท่านผู้ชม โอ้ยแม่งกระไรท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดับเทียนรถก่อน ดับเทียนก่อน บ่ดับอีกบ่ดับอีกท่านผู้ชม บ่ดับอีก โอเคครับดับแล้ว อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็ก channel อู้ท่านผู้ชมแม่งเต็มเลย อู้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหลคนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ